La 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 la. Ah, good morning, kids. My name is Teacher Weesuda Choosook, and you can call me Teacher Ploysai. I come from Wasaya School. สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู Weesuda Choosook หรือเด็กๆจะเรียกว่าคุณครูพลอยใสก็ได้นะคะ And today I am going to in the jungle to find animal. In the jungle have many animals that you can find. And today I want to see some animal in the jungle. So you can help me to find it. Okay, are you ready? If you're ready, let's go to in the jungle. Let's go! La, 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 la. Oops, I see some animal students. This is this, this, this. This is a frog. Yes, this is a frog. You know what meaning about frog? เด็กๆรู้ไหมเอ่ยคุณครูเจอตัวอะไรคะ คุณครูเจอพี่กบนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆรู้ไหมนะ พี่กบมีวัฏจักรวงจรชีวิตอย่างไรเอ่ย ถ้าเด็กๆไม่รู้ เดี๋ยววันนี้คุณครูพลอยจะเป็นคนสอนเด็กๆเองนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆเห็นสัตว์อะไรอีกนะ ลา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  อุ๊ย คุณครูพลอยเจอสัตว์อีกหนึ่งตัวค่ะ คุณครูพลอยเจอพี่ไก่ค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ย พี่ไก่ก่อนที่จะมาเป็นพี่ไก่เนี่ย มันเป็นอะไรมาก่อนนะ แล้วพี่ไก่ออกอะไรได้ด้วยคะเด็กๆ พี่ไก่ ออกไข่ได้นั่นเองอ่าแต่เด็กๆรู้ไหมคะวัฏจักรวงจรชีวิตของพี่ไก่เป็นอย่างไรคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะสอนให้เองนะคะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เด็กๆจะมาเรียนเรื่องอะไรกับครูพลอยคะ What topic about for today is Animal cycle ก็คือวัฏจักรวงจรชีวิตสัตว์นั่นเองค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญไปสนุกกับครูพลอยได้เลยค่ะ Row, row, row your boat gently down the stream. Merry, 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 Life is but a dream. เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้คุณครูกำลังพาเด็กๆพายเรือเพื่อไปสำรวจพี่สัตว์ในป่าใหญ่นั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะสัตว์ตัวแรกที่คุณครูพลอยจะมาสอนวัฏจักรคือตัวอะไรนะ This is butterfly, and the first animal that we learn about animal cycle is butterfly. You say butterfly. Again please. Butterfly. ใครตอบคุณครูพลอยได้บ้างคะว่า butterfly แปลว่าอะไรคะ Excellent. Butterfly แปลว่า ผีเสื้อนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะมาเป็นผีเสื้อสวยๆที่มาบินให้เด็กๆดูเนี่ย มันเป็นตัวอะไรมาก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Life cycle of a butterfly. At the first step of butterfly is egg. Egg. Repeat after me again. Egg. ค่ะ ขั้นแรกก่อนที่จะกลายเป็นผีเสื้อสวยๆ มันก็คือไข่นั่นเองค่ะ ก่อนที่ผีเสื้อจะกลายมาเป็นผีเสื้อที่โตเต็มวัย ผีเสื้อที่โตเต็มวัยก็จะออกไข่ออกมานะคะ And the second is caterpillar. Caterpillar. Caterpillar ก็คือหนอนนั่นเองค่ะ จากไข่ก็จะกลายมาเป็นหนอนนะคะ And the next step is chrysalis. Chrysalis. Okay, the chrysalis หมายถึงดักแด้นั่นเองค่ะ จากหนอนก็จะกลายมาเป็นดักแด้ตัวกลมๆที่ม้วนตัว ก่อนที่จะกลายเป็น butterfly. Butterfly ก่อนที่จะกลายเป็นผีเสื้อสวยๆที่บินไปดมดอกไม้เพื่อดูดน้ำหวานนะคะ และนี่คือวัฏจักรวงจรของเจ้าผีเสื้อแสนสวยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ This is life cycle of chicken. Say again. Chicken. Okay. นี่ก็คือวัฏจักรวงจรชีวิตของพี่ไก่กระตากกระตากนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าวัฏจักรวงจรชีวิตของพี่ไก่มีอะไรกันบ้างค่ะ The first step of life cycle of chicken is egg. ก่อนอื่นเลยพี่ไก่ก็จะฟักไข่ออกมานั่นเองค่ะ Say the word again. Egg.
Egg ก็คือไข่นะคะ And the next step is hatchling. Hatchling. Hatchling ก็คือฟักตัวออกมานั่นเองก็คือกำลังอยู่ในช่วงของการฟักตัวเป็นลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆนั่นเองนะคะ And the next step is chick. Chick ก็คือการฟักตัวเป็นลูกเจี๊ยบที่โตเต็มวัยพร้อมที่จะกลายเป็นแม่ไก่กระตากกระตากนั่นเองค่ะ So, and the last step for life cycle of chicken is chicken. Chicken ก็คือเป็นแม่ไก่หรือว่าเป็นไก่ที่โตเต็มวัยที่พร้อมร้องกระตากกระตากหรือพร้อมขันเอกเอกเอกแล้วนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนอีกรอบนะคะ Egg hatchling chick chicken. Excellent เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ And the life cycle animal is a frog. A frog ก็คือวัฏจักรวงจรชีวิตพี่กบอ๊อบอ๊อบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวัฏจักรวงจรชีวิตพี่กบอ๊อบอ๊อบเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามครูพลอยมาค่ะ At the first step of the life cycle of a frog is egg. Egg พี่กบก็จะเริ่มต้นด้วยการฟักไข่เช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ And the next step is tadpole. Tadpole ก็คือจากไข่พี่กบก็กลายเป็นลูกอ๊อดนั่นเอง ลูกอ๊อดก็คือจะมีหางแต่ยังไม่มีขานั่นเองนะคะ And the third step for a frog is froglet. Froglet ก็คือเป็นลูกกบตัวน้อยๆนั่นเองค่ะ จากลูกกบตัวน้อยๆก็จะกลายเป็น frog. Frog. Okay, say all the word again. Egg, tadpole, froglet, and frog. Before do homework, we will review the vocabulary. Okay, are you ready? And the first word is egg. Egg ก็คือไข่นั่นเองค่ะ Say the word again. Egg.
Egg. Excellent. Butterfly. Butterfly. Say again. Butterfly. Butterfly แปลว่าอะไรคะเด็กๆ Butterfly แปลว่า ผีเสื้อค่ะ The next word is chicken. Chicken. Chicken แปลว่า แม่ไก่หรือไก่ที่โตแล้วนั่นเองนะคะ Say the word again. Chicken. Chicken. Okay, good job. The next word is ก็คือ frog. Frog. Say the word again. Frog. Frog หมายความว่า กบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำท่ากบพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะเด็กๆ And the last vocabulary is caterpillar. Caterpillar. What does meaning of caterpillar? Caterpillar แปลว่า พี่หนอนน้อยกระดึบกระดึบนั่นเองค่ะ You say the word again. Caterpillar. Caterpillar. Excellent. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ เด็กๆทุกคน The homework for today is choose one life cycle of the animal. Draw and color the picture in your book. ค่ะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เราเรียนวัฏจักรของสัตว์ไป สาม อย่างก็คือมีพี่กบ พี่ผีเสื้อ แล้วก็พี่ไก่กระตากกระตากนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเลือกหนึ่งวัฏจักรของสัตว์นะคะ แล้วก็วาดลงในสมุด ระบายสีให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนคำศัพท์ประกอบด้วยนะคะว่า ในวัฏจักรวงจรชีวิตของพี่สัตว์ที่เด็กๆเลือกมาเนี่ย มีอะไรกันบ้าง แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งภาพสวยๆมาฝากคุณครูนะคะ And today I will say goodbye. สำหรับวันนี้คุณครูพลอยต้องขอกล่าวคำว่า ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.